Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
ก่อนจะเข้ารับชม
And I've always liked it better with a hands-on education.
รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้ทีมงานได้
So I need a private session if you get what I am saying.
ผลิตคอนเทนต์ ต่อไปด้วยนะครับ
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better.
ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามา รับชมครับ
And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated.
โช้คหน้า เค แอล เอ็กซ์ หัว ตั้งนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ ห้า แบบนะครับ ห้า แบบคือแบบสติกเกอร์นะครับ แต่ว่าโช้คหน้าเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คหน้า เค แอล เอ็กซ์ เป็นแบบหัวตั้งนะครับ แกนโตอยู่ที่ สามสิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้สามารถใส่กับพวกบังลมหรือว่า เค แอล เอ็กซ์ เดิมๆได้นะครับ ตัวนี้จะนุ่มๆนะครับเนี่ย feel กดจะแบบนี้นะครับ นุ่มๆนะครับ นี่สติกเกอร์จะมีให้เลือกอยู่นี่ครับ มี เค วาย บี มี โซว่า แล้วก็ ดับเบิลยู พี แล้วก็ Fox แล้วก็ Öhlins นะครับ ส่วนเวลาตอนติดตั้งเข้าไปในรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เซตมาแล้วนะครับ ตัวนี้เซตมาแล้วพิเศษนะครับ ตัวนี้เวลาใส่เข้าไปจะนุ่มแบบนี้นะครับเนี่ยนี่ครับ เวลากดเข้าไปมันจะมันจะไม่แข็งนะครับ มันจะเป็นแบบ feel นุ่มๆนะครับสำหรับสำหรับอ่าขี่เข้าป่านะครับ ขี่เข้าป่าหรือจะใช้แข่งนะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับการโดดเนินสูงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับการเข้าป่าขี่เที่ยวป่าขี่เล่นนะครับ ไม่เหมาะกับการโดดเนินสูงๆนะครับ feeling นะครับ feeling จะแบบนุ่มๆนะครับอันนี้คือกดแบบเบาๆนะครับเนี่ย อันนี้คือกดแบบเบาๆนะ feel นุ่มๆนะครับ ตัวนี้เซตน้ำมันมาแล้วนะครับ ตามน้ำหนักคนขี่นะครับเนี่ย ถ้าต้องการสปริงที่แข็งกว่านี้ก็สามารถปรับดันสปริงให้แข็งได้นะครับ ถ้าต้องการให้หนืดกว่านี้ก็สามารถเซตเบอร์น้ำมันที่หนืดกว่านี้ได้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ขี่บนท้องถนนแล้วก็ขี่เล่นขี่เที่ยวป่าได้นะครับ คันนี้เป็นสเปคขี่เล่นนะครับ นี่ เป็น feel แบบนี้นะครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับเนี่ย ช่วงยุบเยอะนะครับนุ่นสี่ห้านิ้วนะครับช่วงยุบแบบเนี่ยเนี่ยครับประมาณนี้ นี่ แล้วก็ส่วนพวกที่ยังไม่ได้เซตนะครับ พวกที่ยังไม่เซตนี่คือเป็นความหนืดโรงงานนะครับ พวกนี้ต้องลองไปใส่ดูก่อนนะครับ ว่าต้องการความหนืดมากหนืดน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นเซตน้ำมันมาเป็นโมตูลเบอร์ยี่สิบนะครับ ตัวนั้น แต่ตัวที่ใส่มาก็จะหนืดๆหน่อยนะครับ เนี่ยที่เขาเซตมาก็จะหนืบๆหน่อยครับ ตัวนี้ก็ความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเซตนะครับ ไปใส่รถดูก่อนนะครับ แต่ถ้าใช้งานดูแล้วว่ารู้สึกว่าแข็งหรืออ่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาขยับเบอร์น้ำมันกันนะครับนี่ นี่ครับ เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่เป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกตัวนี้เป็นระบบดิสดิสอยู่ข้างซ้ายนะครับนี่ เป็นดิสอยู่ซ้ายนะครับ แกนล้อตัวนี้ใส่กับ สิบสอง มิลนะครับ เป็นรูเพลาสิบสอง มิลนะครับ ถ้าให้แนะนำใส่แบบตรงรุ่นก็แนะนำเป็นดุมงานอินโดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คหน้างานอินโดนะครับ แนะนำเป็นดุมตัวอินโดเป็นดุมหน้า เค แอล เอ็กซ์ นะครับ ดุมหน้าบวกจานก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ โช้คหน้าตัวนี้นะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ feeling มันจะดีกว่าเราไปหาโช้คมือสองมาดัดแปลงมาเปลี่ยนแกนเปลี่ยนสปริงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันดีตั้งแต่กำเนิดก็คือมันเป็นของรุ่น เค แอล เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าเป็นงานอินโดนะครับตัวนี้ ยางหุ้มโช้คมาครบแบบนี้นะครับ กระบอกก็เป็นกระบอกใหม่นะครับ ความลื่นความเนียน smooth มันต่างกันนะครับเนี่ย มันจะต่างกับของเก่านะครับถ้ามันเป็นของใหม่นะครับท่านใดสนใจอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ของตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ได้แค่ประมาณสักยี่สิบสามสิบนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเอาไปแปลงใส่บังลม หรือแปลงใส่รุ่นอื่นนะครับ ที่ต้องการให้ทำแกนคอให้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ชุดจบพร้อมทำแกนคอก็อยู่ประมาณบวกไปอีกพันห้านะพร้อมลูกปืนนะครับ สำหรับที่ไปใส่บังลมจะต้องการใส่แฮนด์เดิมก็แจ้งมานะครับแฮนด์เดิมก็คือจะมีแกนตรงนี้โผล่ขึ้นมา แล้วก็มีมาอย่างนี้ครับ ส่วนถ้าจะใส่แฮนด์บาร์แล้วก็จะทำตัดตัดช่วงนี้ให้สั้น แล้วก็ทำเกลียวทำลูกปืนเป็นของบังลมนะครับ แล้วก็จะสามารถใส่แฮนด์ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรูแฮนด์ผอมนะครับ มาพร้อมตุ๊กตายางรองกันกระแทกมาหมดนะครับ ถ้าจะไปใส่กับแฮนด์อ้วนก็เสริมตุ๊กตาไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นตุ๊กตาแฮนด์อ้วนนะครับ ชุดนี้ สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ จะเป็น ใส่แบบไหนก็จบให้ได้นะครับ ความยาวลืมบอกนะครับ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบสามเซนครับ ตัวนี้ความยาว แปดสิบสาม แกนโตอยู่ที่ สามสิบสามมิลนะครับ เป็นของใหม่นะ ไม่ใช่มือสองนะครับ เป็นของใหม่แกนสวยใสนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ คือซื้อไปยังไงก็จบนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นว่าแกนจะสวยไหมตามดไหมอะไรครับ เหมือนที่เคยหากันนะ ไม่ไม่ต้องไปลุ้นนะครับ ตอนนี้จบนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยทำแบบนั้นนะ มันไม่จบครับ มันเสียเวลาครับแล้วใช้เวลานานนะครับ โอเคครับ ชุดนี้ของมีพร้อมส่งประมาณ ยี่สิบ ชุดนะครับ สนใจทักมาครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better. And it's got me.